สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ก็รางวัลนะครับก็ ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็ได้ รับเสื้อ นะครับ จากช่องนะครับ นักล่าริมทางนะครับไป นะครับสองตัวนะครับนี่คือตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล กับ เบอร์ L นะครับทีนี้นะครับ มีพี่น้องนะครับหลายท่านนะครับมาบอกว่าเสียดาย นะครับอยากจะได้บ้าง นะครับผมก็เลย เอายังไงก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผม แจกแล้วก็คือแจกให้เต็มที่ไปเลย นะครับสั่งมาสี่ตัว นะครับก็ อันนี้สองตัวก็ เป็นของอาจารย์สองท่านไปแล้วนะครับก็เหลืออีกสองตัวครับผม นะครับอีกสองตัวนะ ก็จะแจกนะครับให้ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมผมจะจับฉลากเอาแล้วครับทีนี้ นะครับไม่ต้องตอบคำถามอะไรนะครับขอให้ท่าน คอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนี้ นะครับก็พอ นะครับก็จะ สุ่มจับฉลากอีกสองตัวนะครับ ตัวนี้เบอร์ L นะครับแล้วก็ตัวนี้เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับอ ของอาจารย์สองท่านที่ได้ไป นะครับก็เอาใจนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์เนี่ยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนี่มาโดยตลอด นะครับก็จะ มอบให้อีกสองตัวนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะผมก็จะสั่งมาเพิ่มอีกให้เยอะกว่านี้นะครับก็ให้ร่วมกัน กดแชร์กดไลค์นะครับผม กติกาครับง่ายๆครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ต้องตอบ คำถามไม่ต้องตั้งคำถามนะครับอขอให้ท่านได้ คอมเมนต์นะครับผมใต้ คลิปนี้ นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับก็คือ มันเหลือเสื้ออยู่สองตัวนะครับก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์ เอ็กซ์ แอล อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ L นะครับท่านก็พิมพ์ชื่อท่าน นะครับแล้วก็ตามด้วยเบอร์เสื้อ นะครับยกตัวอย่างเช่นผมชื่อกฤษดาผมก็จะพิมพ์กฤษดา นะผมใส่ เอ็กซ์ แอล ก็กฤษดาแล้วก็ เอ็กซ์ แอล ตามท้ายอย่างนี้ นะครับหรือว่ากฤษดา L อย่างนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่ามีสองตัว นะครับผมก็จะ นำนะครับชื่อของท่านเนี่ยนะครับผมมาทำเป็น จับ ฉลาก นะครับเอาสองท่าน นะครับทีนี้วัดดวงกันละทีนี้ครับผม บางท่านนี่ก็คือ ก็เข้าใจครับผม ไอ ซี ที บางท่านก็ไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะตอบช้าหน่อยอาจจะพิมพ์ช้าอย่างเงี้ยครับ สู้วัยรุ่นไม่ได้ นะครับก็ เอาวิธีนี้เลยครับทีนี้ก็คือจับ จับแจกนะครับเหมือนแจกรางวัลทั่วไป นะครับใครดวงดีใครได้ก็ผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับฟรีทุกอย่าง นะครับขอให้ท่านมาร่วมสนุกกันนะครับก็จะ จัดให้เต็มที่นะครับผมสั่งมาสี่ตัวก็ให้พี่น้องเลย จัดไปครับผมสองตัวสุดท้าย เดี๋ยวรอบหน้าจะสั่งใหม่ครับผมสั่งเพิ่มอีกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกติกาก็คือ อพิมพ์ชื่อท่านนะครับชื่อจริงก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยเบอร์เสื้อนะครับ เอ็กซ์ แอล หรือว่า L ต่อท้าย นะครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ เอาไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วผมก็จะได้จับ สุ่มจับนะครับสองท่านนะครับท่านไหนที่มีชื่อก็ส่งที่อยู่ ส่งอะไรให้ผมนะครับเบอร์โทรนะครับผมก็จะส่งให้ท่านตามที่อยู่ของท่านที่ ท่านส่งมานะครับผมเอาละครับผมเช่นเคยนะครับผม อ่าอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับมีสาระ นะครับมาให้พี่น้องรับชมรับฟังกันอีก นะครับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะผมกดติดตามกดกระดิ่ง นะเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.